ทีแรกผมก็สิอัดฝายนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> ฝายมันรั่วนะครับ ผมก็เลยเป่งเลย กั้นน้ำบ่อยู่นะครับพี่น้อง <laughs> เลยเป่งเอาปลาเลย บรรยากาศนะครับยามมื้อแลงนะครับ พี่น้อง <coughs> แดดกะแจ่มครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย <coughs> มื้ออื่นผมก็อัดใหม่ดอกครับฝาย เพราะว่าฝายรั่วจั่งใดก็บ่อยู่ เพราะว่ามันเอาไม้ลงบ่ได้นะ มันโฮ่งมันรั่ว <laughs> น้ำบกลงเรื่อยๆนะครับ จนแห้ง อันนี้น้ำอ่อนแล้วจั่งเอาไม้ลงดีๆนะครับ ต้องพยายามตรงพี่น้อง ได้บ่ได้หรือบ่ฮู้ ว่าน้ำมัน ผมมาน้ำมันไหลลงเบิดแล้วนะครับเนาะ <laughs> เหลือก็สิแต่ความซุ่มความรู้สึกซ่านั่นแหละ ปลาก็ได้เนาะ ว่าน้ำมันแห้งเบิดแล้วผมมานะครับ ฝายมันรั่วนะครับ ก็เลยเป่งสิปิดใหม่เลย นะครับ เบิ่งปลากันเด้อพี่น้อง ถืกหรือบ่ถืกนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับ EP นี้เนาะ สวัสดีนะครับ